ระดับการตื่นรู้ในระดับจิตวิญญาณของคุณตอนนี้อยู่ขั้นไหนหรือว่าเลเวลไหนแล้วนะคะ ผู้ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตไปพร้อมๆกัน คุณกำลังก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่แล้วนะคะ บางท่านตรงตัวเลยตัวคุณอายุ สามสิบ บางท่านในตรงนี้เลยตรงตัวนะคะ คุณหรือคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่ สามสิบ อาจจะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ได้หมดนะคะ การตื่นรู้ระดับจิตวิญญาณของคุณจะก้าวเข้าสู่เลเวลใหม่ และคุณจะรู้สึกว่ามัน fresh เหมือนการตื่นนอนได้หลับเต็มอิ่ม คุณผ่านจุดที่เป็น Dark Night of the Soul หรือว่าจุดที่ถูกเรียกหรือว่าปลุกให้ตื่นแรงๆมาแล้ว คุณผ่าน chapter ที่หนักๆ ที่เป็นช่วงเวลาแห่งความมืดมนมาแล้ว ความมืดมนอันที่มันมืดที่สุดเนี่ย มันอยู่ข้างหลังคุณแล้วนะคะ คุณจะไม่พบเจอกับอะไรที่มันแย่หรือว่ามืดได้แบบนั้นอีกแล้ว หลังจากนี้จะเป็นโลกใบใหม่ โลกแห่งแสง โลกแห่งความสว่าง โลกแห่งความหวัง คุณจะรู้จักตัวคุณเองมากขึ้น คุณจะจดจำได้ว่าคุณเป็นใคร คุณจะยอมรับตัวคุณเองนะคะ ประตูเส้นทางเดินใหม่แห่งชีวิตของคุณได้เปิดขึ้นแล้วนะคะ ดังนั้นจงมองไปข้างหน้า จงกล้าที่จะก้าวเข้าประตูนั้นด้วยความมั่นใจ แม่หมอเชื่อว่าคุณเห็นโอกาสกับอะไรบางอย่าง แต่คุณยังไม่กล้าที่จะก้าวเข้าไปในประตูนี้เสียทีในช่วงที่ผ่านมา จงไป และก็คว้าโอกาสนั้นไว้ อย่าให้โอกาสนั้นหลุดลอยนะคะ เดินผ่านประตู อ่า เดินผ่านธรณีประตูนั้นเข้าไป แล้วคุณจะได้เห็นความสามารถ คุณจะได้เห็นแสงสว่างอยู่ข้างหลังนั้นนะคะ